สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะกับเกม DDTank Origin นะเพื่อนๆนะ วันนี้ก็มีอัปเดตประจำสัปดาห์นะครับ มีอาวุธใหม่เข้ามานะครับ ก็คือคาถานะครับ ไม่ใช่คาถาอมยิ้มนะ อ่า อันนี้เป็นคาถาหิมะนะครับ นี่เลย ก็เขียนอย่างนี้อะคาถาคอควายทอทหารสระอา เออ นะ มันน่าจะเป็นอะไรนะทอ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 ทหารหัวแตกนะเขาเรียกอะไรเออนะเนี่ยครับ แต่ก็สวยนะ status สวยด้วยเนี่ยครับ เอ ที เค กับ Dex นะครับ อ่า บวกสิบห้ายิ่งโอ้โหยิ่งโหดนะ แต่คุณหลุมเป็นสามดาวนะครับ แต่ผมว่าสวยน่าดูเวลาตอนปลาตอนขว้างออกไปนะครับเพื่อนๆนะ เออ น่าลอง น่าลอง แต่ก็นะ ไม่น่าจะมีโอกาสนะครับสำหรับสายฟรีหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูครับว่าเล่นยังไงถึงจะได้นี้นะครับ นี่เลยกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นแกะสลักน้ำแข็งนะเพื่อนๆนะ ก็ตรงนี้เลยครับเพื่อนๆนะ ผมอธิบายทีละหัวข้อแล้วกันตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะการันตีนะ การันตีอาวุธทองชิ้นนี้นะเพื่อนๆนะ นี่เลยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน อ่าสองแสน อ่าหนึ่งแสนสองหมื่น เรียกหนึ่งแสนสองหมื่นอะไร ก้อนน้ำแข็งนะ อ่า แล้วทำไงให้มีก้อนน้ำแข็งนะเพื่อนๆนะ กดที่บวกไปเนี่ยครับ มันสามารถซื้อได้ สี่พันห้าร้อย ด้วยโดนัทเขียวนะ ต่อวันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ้าต่อวันก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้ประมาณ สามหมื่น นิดๆ สามหมื่นหนึ่งพัน ประมาณ สามหมื่น ต้นๆนะเพื่อนๆนะ ซึ่งมันก็ไม่พอที่จะการันตีอยู่ดีต่อให้คุณมีโดนัทเขียวอยู่ สองแสน ก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆนะ ดังนั้นมันต้องใช้โดนัทส้มด้วยนะครับ โดยการซื้อหนึ่งอันเท่ากับสองโดนัทเองนะครับ ถ้าจะการันตีชัวร์ๆนะเพื่อนๆนะ ชัวร์ๆเลยอาวุธทองชิ้นนี้ สองแสนสี่หมื่น โดนัทส้ม สองแสนสี่หมื่น ยังไงก็ได้ คุณได้ชัวร์ๆแน่นอนสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะ ก็เนี่ยครับ เอาตรงเนี้ย หนึ่งแสนสอง เนี่ยคูณสองเข้าไป เพราะว่าตรงนี้มันจะการันตีแล้วเพื่อนๆเนี่ย โดยที่เอาก้อนน้ำแข็งมาแลกใช้เพียงแค่ สองหมื่นหนึ่ง เองนะครับนะ มาแลก ถ้าเรากดตรงนี้ให้ได้แสนสองแสนสองแบบนี้นะครับ เราเท่ากับเรามีก้อนน้ำแข็งก็ประมาณแสนสองไงเพื่อนๆนะ เราก็มาแลกนี้ แล้วก็ที่เหลือเราก็มาแลกแลกแลกพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้จริงๆนะ ก็สองแสนสี่นะเพื่อนๆนะ สองแสนสี่นะครับ ก็ประมาณสักเท่าไหร่ดี สองแสนสี่นี่ สองหมื่นกว่าบาทนะ ประมาณสองหมื่นเกือบสามหมื่นบาท อ่ะ ก็ลองดูนะครับ ใครอยากได้นะ ก็สวยน่าดูแหละครับเพื่อนๆนะ เลตัสก็สวยดีนะครับ แล้วถ้าสายฟรีอ่ะ อ่า ผมสายฟรีมีสิทธิ์ไหมครับนะ สายฟรี อ่ะ ตั้งแต่ตอนไหนนะถึงถึงจะได้ลุ้นอาวุธทองนะ เดี๋ยวผมดูให้ ปึ๊บ คุณต้องเนี่ย คุณต้องทำน้ำแข็งให้ได้ หกพัน ก้อนก่อน เนี่ยถึงคุณจะได้ลุ้นนะ เนี่ยลุ้นตรงนี้นะครับเพื่อนนะ นี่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 ตรงหัวข้อนี้ก่อนนะ เดี๋ยวตรงอื่นมันมีลุ้นอีกนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันลุ้นแค่สิบกล่อง มันจำกัดด้วยนะ แค่สิบกล่องคุณต้องทำน้ำแข็งได้ หกพัน แล้วถ้าไม่ถึง หกพัน ผมไม่มีส่วนลุ้นสิทธิ์ลุ้นเลยเหรอเพื่อนๆ อ่า ตรงนี้มาดูที่ร้านค้าหิมะ เนี่ยครับ ซื้อได้ไม่อั้นนะครับ เก้าสิบหก ก้อนน้ำแข็ง แล้วเนี่ยมันมีส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเราเล่นตรงเนี้ยให้เลเวลมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนลดตรงเนี้ยมันก็ยิ่งน้อยลงน้อยลง เพิ่มขึ้นไม่ใช่ดิ ส่วนลดมันยิ่งเยอะขึ้น ตรงเนี้ยก้อนน้ำแข็งมันก็ยิ่งใช้น้อยลง ดังนั้นเพื่อนๆนะ เล่นให้จบก่อนแล้วค่อยไปซื้อวันสุดท้าย ถ้าผมแนะนำนะ อ่า มันจะได้ส่วนลดเยอะที่สุดอยู่แล้วนะ ถ้าวันสุดท้ายเพราะเราเล่นตรงเนี้ยให้หมด ให้เท่าที่ได้ก่อน ให้เท่าที่งบเรามีก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเอาก้อนน้ำแข็งมาซื้อวันสุดท้ายนะครับ แต่ถ้าใครบอกโอ้ผมไม่ลุ้นหรอก มันมันไม่ได้หรอก แล้วแต่ดวง อันนี้แล้วแต่ดวงนะ ผมก็ไม่รู้หรอก โอกาสออกมันก็น้อยอยู่แล้วแหละเพื่อนๆนะ แต่ต้อง แต่เชื่อว่ายังไงก็ต้องมีคนสุ่มได้อยู่แล้วแหละนะ อ่า อาจจะเป็นใคร อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ส่วนใครอยากได้อย่างอื่นก็ลองดูนะครับ แลกซื้อได้เลยที่ร้านค้าหิมะนะครับ ก้อนน้ำแข็งได้มาจากสองที่นะครับ ก็คือกดซื้อตรงนี้นะครับ โดนัทเขียวโดนัทส้มนะครับ หรือนี่เลยครับสำหรับสายฟรีนะครับ ก็กดเริ่มเล่นได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูหนึ่งรอบนะ มาเลยครับ ก็ผมเคยเล่นให้แล้วนะ เคยเล่นให้ดูแล้วนะ ในกิจกรรมก่อนหน้านี้ ถ้าผมแนะนำนะเพื่อนๆนะ บิน นี่คือตามสไตล์ที่ผมเคยเล่นนะ บินขึ้นไป อ่ะ แล้วผมใช้ไอ้นี่เลย หัวรุนแรงเลย ไอ้นี่จะจะแรงสุดนะ ไอ้ไอ้ประทัดเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย อ่ะไดนาไมต์นะ ยิงไปประมาณเนี้ย ให้ห่างๆวงห่างขอบหน่อยนะ อย่าให้มันกินขอบนะเพื่อนๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแต้มเราจะน้อยลง อ่ะ ผมยิงไปประมาณนั้นเลย ให้มันไปนู่นเลย เออ เนี่ยกำลังสวย แล้วผมไม่แน่ใจว่าต้องเก็บขอบนี้หมดไหมนะ อ่า แต่เอาตามนี้ไปก่อนแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บให้ข้างๆก่อน นี่ครับเล่นประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะ พยายามนะห่างๆหน่อยนะ วงมันหลุมมันใหญ่นะ มันแรงด้วยนะ อ่า มีสิบห้า turn ให้เล่นครับเพื่อนๆ ค่อยๆเจาะไปก็ได้ครับ มีสิบห้า turn นะ เล่นจบก่อนก็ใช่ว่าจะคะแนนดีนะครับ มันก็ต้องกดข้ามให้จบอยู่ดี ดังนั้นเล่นไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบนะ ส่วนด้านบน เดี๋ยวผมก็เก็บขอบฝั่งนู้นก่อนดีกว่า ถึงว่าไม่รู้ โดนไหมเนี่ย อ่า โอ้เหลืออีกนิดนึง แล้วด้านบนจะเก็บยังไง ห้ามใช้ไอ้นี้ไดนาไมต์เลยนะ ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยว โอ้ย เยอะเกินไปอีก ไม่เอา ไม่เอา โยนทิ้งก่อน โยนทิ้งไป โยนทิ้งไป ใช้อันนี้ดีกว่า อ่า ลองดูเนี่ย อ่า เรื่อยๆ เนี่ยครับเพื่อนๆ อ่า มันจะเก็บแบบนี้ดีกว่านะ ใช้ตัวเนี้ย ไม้ ไม้ตีน้ำแข็งหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เหลืออีกห้า turn ไม่ต้องรีบหรอก อ่า เนี่ยครับ เจาะไป นะครับ เจาะไป เจาะไปครับ นี่ประมาณนี้เลย เหลืออีกสาม turn อ่า แล้วก็ลงด้านล่างดีกว่า ลงด้านล่างนะครับ ใช้อันไหนดี อันนี้ อ่ะ เจาะไป เจาะไปไอ้เกือบเกือบเกือบ อ่า เนี่ย แล้วก็เจาะไปตรงนี้ เจาะไปนี้เลยนะ เหลืออีก turn เดียวอ่ะ อ่ะ turn เดียว ผมขอแบบนี้แล้วกัน อ่า ก็จะ เนี่ยได้หนึ่งร้อยก้อนเลยนะเพื่อนๆนะ ได้เก้าสิบหกคะแนน ผมได้น้ำแข็งมาหนึ่งร้อยก้อนนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าสูงสุดเท่าไหร่นะ ผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆนะ ลองมาเล่นดู แต่วิธีที่การเล่นผมก็แนะนำประมาณนี้นะ หรือใครมีทริคเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพื่อนๆนะ เอาไม่ใช่เมืองเล็กดิ เมืองเล็กไม่เข้าแล้ว นะครับ แล้วก็ไหน นะครับ ผมก็จะได้มาน้ำแข็งหนึ่งร้อยก้อนนะครับเพื่อนๆนะ หนึ่งร้อยก้อนแล้วนะ นั้นเดี๋ยวผมค่อยเล่นให้จบทีหลังแล้วกัน ผมมาให้เพื่อนๆดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ ส่วนตรงนี้อ่ะผมลองซื้อเลยนะเพื่อนๆได้โดเขียวนะ ผมซื้อไปเท่าไหร่ดี สามร้อยก้อนแล้วกันอ่ะ สามร้อยก้อนผมใช้จ่ายไปหกร้อยโดนัทผงมัดนะครับ อ่ะ นี่ครับ สามร้อยก้อนตอนนี้ผมมีอยู่สี่ร้อยก้อน ผมก็ซื้อฉายาก่อนเลย มันกี่กี่วันกี่เดือนเนี่ย สามสิบวัน ได้อยู่ได้อยู่ ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ใช้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะ ได้ฉายาก่อน แล้วร้านค้าหิมะตอนนี้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นยังเพื่อนๆนะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว งั้นถ้าเพื่อนๆซื้อนะอย่ารีบซื้อนะ อ่า ใช้ซื้อใช้จ่ายตรงนี้ไปก่อนก็ได้ ซื้อตรงนี้ไปก่อนก็ได้ มันจำกัดอยู่แล้วครับตรงนี้ อ่ะ ตั๋วกาชาอีกสิบใบ โดยใช้น้ำแข็งแค่ก้อนเดียว เอานะครับนะ แล้วตรงเนี้ย ตรงเนี้ยอีกสิบใบเหมือนกัน ใช้น้ำแข็งแค่ก้อนเดียว ก็เอาไปใครสะสมกาชา ใบกันแตกยี่สิบห้าก้อนอ่ะ เอาไปผมไม่ไม่ใช่กันแตกดิ เพิ่มค่าโชค เพิ่มเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ค่าโชค ค่าโชคไม่เอา ค่าโชคเยอะแล้ว <laughs> นะ แล้วก็นี้ห้าก้อน แล้วก็นี้สิบห้าก้อน เพิ่มในการขุด อ่ะ ลองเอาไป เพราะไปมันมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ แล้วก็นี่ห้าก้อนได้หนึ่งหนึ่งเนี่ย พวกนี้มันไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรละ แล้วลองมาดูเนี่ยครับ อ่ะ สิบห้าก้อน ในนี้กำจัดจนซื้อกันห้าครั้ง ผมก็ซื้อสี่ สี่ห้า ห้าครั้งได้เจ็ดสิบห้า น้ำแข็งผมเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตรงนี้น้ำแข็งรวมนะครับ ไม่เกี่ยวนะ ตรงน้ำแข็งเหลือด้านล่างด้านบนนี้นะครับ ตรงนี้ที่เมาส์ผมนะ ที่จิ้มจิ้มให้ดูดูนะครับ แล้วก็เจาะรูซื้อได้ยี่สิบอันนะครับ นะครับ แล้วก็ตรงไหนอีก หินที่บวก เห็นละ ห้าน้ำแข็งห้าก้อนได้หินเวลหนึ่งนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย ลองดูนะครับ คุ้มไม่คุ้มไม่รู้นะ เพื่อนๆตัดสินใจเอาเองนะครับ ส่วนเนี่ยขั้นต่อไป หนึ่งพันหกร้อย ได้อีกสิบอันกาชา นี่ชุดนะครับ ใครต้องการนะ ตุ่มเหรอ อืม จะสุ่มรับด้วยนะ มันน่าจะเลือกได้นะ แค่ชุดจริงๆนะเพื่อนๆนะ เออ ใจร้ายเกินไปหรือเปล่าครับนะ ใจร้ายเกินไปแล้วนะครับ อ่ะ ผมให้ได้พันหกเลยดีกว่า ผมซื้อเท่าไหร่วะเนี่ย โดนัทผมมีน้อยมากเลยอ่ะ ซื้อสองพัน ต้องจ่ายเท่าไหร่วะ โอ้ ผมซื้อได้แค่นี้ว่ะ ไม่ถึงพันหกอยู่ดีนะเพื่อนๆนะ ผมไม่ถึงพันหกอ่ะ ผมซื้อห้าร้อยพออ่ะ ซื้อเล่นๆไป แค่นั้นแหละ อ่ะ ตอนนี้มีเก้าร้อยแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปเล่นนู้นนะครับ มันถึงจะได้พันหกนะ ก็น้ำแข็งผมเหลือหกร้อยห้าสิบแปด ก็จะประมาณนี้นะครับ เล่นไม่ยากนะครับ แล้วก็ไม่ง่ายนะ แล้วก็เนี่ยส่วนลดเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันเพิ่มไปที่พันหก เดี๋ยวส่วนลดมันก็มีเพิ่มอีกนะครับเพื่อนนะ อ่า พยายามสะสมไปเรื่อยๆ ผมว่าแลกพวกเจาะรูใครที่ยังไม่ครบนะ น่าจะคุ้ม มุกวิญญาณพวกเนี้ยเขาคุ้มนะครับ หินเสริมพลังก็คุ้มนะ แล้วก็ตรงเนี้ยส่วนใครอยากลุ้นก็ลุ้นเอาเลยนะครับ แปดสิบสี่ นะครับ แต่แนะนำให้ซื้อวันสุดท้ายนะ ตอนที่ส่วนลดมันเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็บอร์ดอันดับ โอ้โห นี่ของดีทั้งนั้นเลยนะ ของดีทั้งนั้นเลย นี่แต่ชุดไม่สวยนะ ชุดเซ็ตมันผมว่าไม่สวยนะ แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะ ผมมองแล้วไงก็ไม่สวยอะ แล้วแต่คนชอบครับ อันนี้ชอบใครชอบมันนะครับ ก็มันน่าจะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้นะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วในสำหรับการเล่นอันนี้นะครับ ก็การันตีนะครับ การันตีอยู่ที่ อ่า สองแสนสี่หมื่น โดนัทนะครับ ก็สามารถมีคาถาแท้สีทองแบบนี้นะครับ คาถาหิมะนะ อ่า ไปใช้กันฟรีๆนะครับ ส่วนตรงนี้เล่นฟรีวันละสามครั้งนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ เติมเงินฤดูหนาวนะ เติมครบเท่าไหร่ หกพัน โดนัท นี่ครับ ได้ลุ้นนะ ได้ลุ้น อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้มีกล่องเลือกอาวุธ มีเลือกสัตว์เลี้ยง โห เยอะแยะเลยนะ นี่เลย น่าสนใจนะ น่าสนใจนะครับ นี่เลย โอ้โห ก็มันน่าจะไม่หมดวันนี้วันเดียวหรอกเพื่อนๆนะ แต่มันจำกัดต่อวันนะ ผมว่านะ วันละ หกพัน โดแบบเนี้ย ใครเติม หกพัน โดนะครับ แล้วก็เติมแล้วก็น่าจะได้ตรงนี้ด้วย โอ้โห คุ้มนะ ช่วงนี้โปรเติมเงินมาจัดมาหนักมาก แล้วก็นี่ เปิดพบเบาะแสนะ เออ ไม่มีไฟล์เหรอ ให้แต่เบาะแส โอ้โห นะครับ แล้วก็เติมเงินสะสม โอ้ ช่องแชทใหม่สวยว่ะ เอาแล้วไง กิเลสอีกแล้ว เอาแล้ว แปดพัน โด ช่องแชทสีฟ้าสวย ชอบชอบนะ แล้วก็นี่สีม่วงเบาะแสนะ อ่า เบาะแสอย่างเดียวเหรอ หรือไฟล์มีไหม มันให้แต่เบาะแสนะ เพื่อนๆนะ อืม แล้วก็อันนี้ปกติเลยครับ อันนี้บอร์ดบอร์ดเติมเงินนะครับ ตามลำดับนะ อ่าฤดูหนาวมีแค่นี้นะครับเพื่อนๆนะสำหรับเติมเงิน ใช้จ่ายเหมือนเดิมนะครับ ใช้จ่ายเหมือนเดิมนะครับ ใช้จ่ายสะสมก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็แลกของนี่ครับเพื่อนๆอันนี้สุ่มนะครับ หินตีบวกนะ อ่าลองไปสุ่มดูใครมีโดเขียวก็สามสิบอัน อ่าว่ากล่องนี้มันจะบั๊กหรือเปล่าเป็นหินสามหมดหรือเปล่าไม่รู้นะบั๊กหรือเปล่าโอ้ส่วนตัวเนี้ยเมื่อกี้ที่สุ่มตรงนู้นมานะครับ มาสามารถแลกเนี่ยมุกสอง status ได้หรือมุก ดี เอ็ม จี Armor ได้ สองพัน ครั้งการ์ดถ้วยทองนะครับ หนึ่งพัน ครั้งการ์ดทองชิ้นส่วนจิ๊กซอว์สีทองนะครับ สีฟ้ายี่สิบห้าครั้ง เจาะรูนะครับสองอันนะครับ ก็อันนี้มันเป็นชุดนะเออสวย อันนี้สวย อันนี้สวยนะโอ้ชุดผู้หญิงสวยเลย ยายก็สวยนะครับ ส่วนอันนี้สุ่มหินตีบวกครับได้โดส้ม ส่วนอันนี้เหมือนเดิมนะครับ ซื้อไปเลยครับกล่องละห้าสิบเผื่อใครอยากได้ชุดตรงนี้ก็หนึ่งร้อยกล่องนะครับหนึ่งร้อยกล่องก็เท่ากับห้าพันนะ อ่าใช่แหละห้าพันก็แลกชุดนี้ไปฟรีๆได้เลยห้าพันโดนัทนะครับสำหรับใครที่อยากลองดูนะครับ หินที่บวกก็อยากลองนะ เออแต่กลัวได้หินไอเนี้ยเพราะพวกเนี้ยมันถ้าคนบวกสิบสองขึ้นไปมันไร้ประโยชน์นะไร้ประโยชน์แล้วนะครับเพื่อนๆนะ ก็ไม่มีอะไรมีอันนี้อีกอันนึงนี่ครับโดเขียวสี่เก้าเก้ารอบที่แล้วห้าร้อยรอบนี้ลดไปหนึ่งนะครับ เหลือสี่เก้าเก้านะครับ ก็ลองดูนะครับอ่าใครคุ้มอะไรผมว่าไอเนี้ยคุ้มนะไอไอสิบอันเนี่ยห้าร้อยโดนี่นะไอเนี้ยคุ้มเลยไอปลดผนึกนี้นะครับนะอ่าคุ้มดี แล้วก็ login นะครับรับ Energy นะครับ อันนี้เพื่อนๆรอรับวันสุดท้ายเลยก็ได้นะครับ วันที่ห้าได้อะไร อ๋อ ได้ตัวละคร ถ้าตัวชายเปิดได้ชาย ตัวหญิงเปิดได้หญิงนะ นี่ของฟรีนะครับ login วันที่ห้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Energy นะครับทำไมต้องแปดแปดแปดอ่ะเออเลขคุ้นๆยังเลยเนี่ยแปดแปดแปดเนี่ย DDTank Origin แปดแปดแปดรวยง่ายใต้คอมเมนต์แบบนี้ป่ะเออนะโอเคนะครับ แล้วก็การประลองนะครับ ประลองชัยชนะ โอเค มันไม่ใช่อะไรละ ไม่ใช่ quest นรกแล้วนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็ dungeon นะครับ เหมือนเดิมหมดเลยที่เหลือนี่ อีกอันนึงนะครับ เปิดใช้เหรียญไก่ อันนี้คุ้มนะ ครั้งก่อนผมเคยทำประมาณสองร้อยครั้งก่อนได้ห้าพันอีกมั้ง แต่รอบนี้ได้เจ็ดพันห้าเลยนะ เนี่ย เปิดใครเปิดครับ คุ้มเลยคือเติมเงินปกติเลยนะครับ แต่มันได้ส่วนตรงนี้เพิ่มเติมมาถ้าเราเปิดเหรียญไก่ หรือใช้เหรียญไก่ครบจำจำนวนเนี้ยไม่ใช่เรียกว่าเปิดละใช้ก็ได้นะครับนะ แล้วก็กล่องอาวุธฤดูหนาวยังมีอยู่นะครับ อีกยี่สิบวันนะบูมแมลงนะครับ ผมเปิดไปห้าสิบสองกล่องเองนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใช้กล่องฤดูหนาวหรรษานะครับ นี่ได้หินตีบวกแล้วก็นี่นะครับ ของขวัญคริสต์มาสนะครับ ปีกนะหนึ่งร้อยกล่อง อันนี้ฟองน้ำนะครับ แล้วก็ หนึ่งพัน กล่องมุกสอง status นะครับ สองพัน กล่องสัตว์เลี้ยงในตำนาน ห้าพัน กล่องนะ เดี๋ยวนะ ทำไม โอ้ ห้าพัน นี้น่าจะดีกว่านี้นะ งงแป๊บนะ อือหือ ก็ลองดูแล้วกันเพื่อนๆตัดสินใจนะครับ อันไหนคุ้มไม่คุ้มก็ลองตัดสินใจเล่นกันดูนะครับ อ่า ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนๆนะ ก็ประมาณเดิมแล้วก็กิจกรรมเมืองเล็กตอบแทนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ หมดเวลาอีกหกวันนะเพื่อนๆนะ อีกหกวันนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ใครชอบเล่นในส่วนตรงไหนก็ลองไปเล่นตรงนั้นนะครับนะ ก็สัปดาห์นี้นะครับ ประมาณนี้เลย มีอัปเดตนะครับ ชุดมาใหม่ แล้วก็อาวุธใหม่นะครับ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ เล่นเกมให้สนุกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ